ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลุ้นแชมป์เดือด เทียบโปรแกรม ห้า นัดต่อไปอาร์เซนอล แมนซิตี้ และลิเวอร์พูล เปิดโปรแกรมพรีเมียร์ลีก ห้า นัดต่อไปของอาร์เซนอล แมนซิตี้ และลิเวอร์พูล สาม ทีมหัวตารางที่กำลังทำคะแนนบี้กัน อย่างสูสี มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลนำทัพปืนใหญ่แซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ หลังบุกไปเฉือนชนะเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาอาร์เซนอลลงเล่นไปแล้ว สิบสาม นัดเก็บได้ สามสิบ คะแนน ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ตามมาเป็นอันดับสองที่ ยี่สิบเก้า คะแนน ส่วนลิเวอร์พูลอยู่ที่สามมี ยี่สิบแปด คะแนน หลังเรือใบสีฟ้าเปิดบ้านเสมอหงส์แดง หนึ่งต่อหนึ่ง เชื่อว่าการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้จะดูเดือดอย่างแน่นอน และนี่คือโปรแกรมลีก ห้า นัดต่อไปของ สาม ทีมหัวตาราง หนึ่ง อาร์เซนอล สอง ธันวาคมพบวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์รายการเหย้า ห้า ธันวาคมพบลูตันทาวน์รายการเยือน เก้า ธันวาคมพบแอสตันวิลล่ารายการเยือน สิบเจ็ด ธันวาคมพบไบรตันรายการเหย้า ยี่สิบสาม ธันวาคมพบลิเวอร์พูลรายการเยือน สอง แมนซิตี้ สาม ธันวาคมพบท็อตแนมฮอตสเปอร์รายการเหย้า หก ธันวาคมพบแอสตันวิลล่ารายการเยือน สิบ ธันวาคมพบลูตันรายการเยือน สิบหก ธันวาคมพบคริสตัลพาเลซรายการเหย้า ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมพบเอเวอร์ตันรายการเยือน สาม ลิเวอร์พูล สาม ธันวาคมพบฟูแล่มรายการเหย้า หก ธันวาคมพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดรายการเยือน เก้า ธันวาคมพบคริสตัลพาเลซรายการเยือน สิบเจ็ด ธันวาคมพบแมนเชสเตอร์รายการเหย้า ยี่สิบสาม ธันวาคมพบอาร์เซนอลรายการเหย้า ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าการเปลี่ยนแรนกราเฟนเบิร์กลงมาทดแทนตำแหน่งของเคอร์ติสโจนนั้น คืออีกหนึ่งจุดที่เจอร์เก้น คล็อปป์เลือกได้ดีเลยทีเดียว เพราะมันเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขายกระดับทีมโดยเฉพาะทางฝั่งซ้ายได้ดีมากแค่ไหน และมันชัดเจนจริงๆที่เขาทำมันได้ดีกว่าโจนแบบทันตาเห็น สี่สิบสี่ นาทีในสนามกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงเวลาที่ทีมกำลังต้องการการเปลี่ยนแปลงแบบเห็นๆและเมื่อกราเฟนเบิร์กก้าวลงมาความแตกต่างที่คล็อปต้องการก็เกิดขึ้น ความเร็วและพลังเก็บบอลได้ดีเยี่ยม สัมผัสแรกระดับที่น่าทึ่ง การตัดสินใจเด็ดขาด ความคล่องตัวที่เหลือเชื่อ นักมายากลที่มหัศจรรย์ เชื่อสิว่าเขาพร้อมแล้วจริงๆในบทบาทตำแหน่งตัวจริงจากนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าโจนส์นั้นแย่ แต่เกมนี้จากสิ่งที่คาดเอาไว้ว่าคล็อปจะใช้พลังงานของเขาในการไล่เพรสซิ่งมากกว่าเพราะโจนยังคงเป็นผู้เล่นที่ทำงานหนักเพื่อทีมพอๆกับโดมินิค โซบอสไลเลยด้วยซ้ำ แต่เกมนี้เขาทำไม่ได้ตามแผน ทำไม่ได้ตามที่ผู้จัดการทีมสั่ง มันจึงไม่ใช่เกมที่ดีของเขาในเกมนี้ จุดที่แตกต่างกับกราเฟนเบิร์กก็คือเมื่อโจนมีบอลที่เท้า เกมนี้เขามักที่จะม้วนกลับ หรือไม่ก็ส่งกลับหลัง นั่นมันแสดงให้เห็นถึงความชัวร์ เขาเล่นเอาชัวร์เพราะกลัวที่ก่อความผิดพลาดจนไม่กล้าเล่นมากเกินไป ซึ่งแตกต่างจากกราเฟนเบิร์กที่จุดนี้ เพราะเขากล้าเล่นกับบอลกล้าครองบอลมากกว่า และทุกครั้งที่กราเฟนเบิร์กสัมผัสบอลส่วนใหญ่บอลจะขึ้นไปข้างหน้ามากกว่าที่จะส่งมันกลับไปข้างหลัง เก็บตกประเด็นหลังเกมลิเวอร์พูลบุกเจ้าแมนซิตี้หนึ่งต่อหนึ่งศึกพรีเมียร์ลีกนัดบิ๊กแมตช์ หนึ่ง เทรนต์มีส่วนทั้งประตูที่เสียและประตูตีเสมอ นี่ไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยสำหรับรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มีฤดูกาลที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมในตำแหน่งแบ็คขวาแบบอินเวิร์ดซึ่งเจอร์เก้น คล็อปป์จับไปเล่นเพื่อให้เขาเข้ามาหุบเข้ามาช่วยแดนกลาง กระนั้นเขาเจอบททดสอบที่ยากลำบากเมื่อต้องรับมือกับเชอร์มี่โดกูซึ่งตอนแรกฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษโดนคู่แข่งพาทัวร์เป็นว่าเล่นเลยก่อนค่อยๆปรับตัวและฝากผลงานที่น่าประทับใจโดยการแย่งบอลจากฝ่ายตรงข้ามได้มากถึงเก้าครั้ง แม้ว่าอเล็กซานเดอร์โนมีส่วนกับประตูที่เสียไปเมื่อปล่อยให้นาธานอาเก้เลี้ยงผ่านไปได้ง่ายๆก่อนจะให้เออร์ลิงฮาแลนด์ทำประตูแต่เขาก็มาแก้ตัวด้วยการเติมขึ้นไปรับลูกจ่ายของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิงผ่านมือเอเดซอนเป็นประตูตีเสมอได้สำเร็จ เป็นเรื่องดีเสมอที่ได้ฉลองประตูต่อหน้าแฟนบอลการได้เห็นสีหน้าของทุกคนเป็นเรื่องตลกจริงๆอเล็กซานเดอร์อาร์โนกล่าวหลังทำประตูสำคัญให้ลิเวอร์พูล สอง สถิติสุดเถื่อนของเออร์ลิงฮาแลนด์ผลงาน ห้าสิบ ประตูจากการลงเล่นเพียง สี่สิบแปด นัดเป็นสถิติที่น่าทึ่งสำหรับนักเตะคนคนเดียวซึ่งทำให้เขาทำสถิติยิงได้ถึงจำนวนดังกล่าวได้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก แอนดี้โคเคยเป็นกองหน้าตัวเป้าที่ยอดเยี่ยมและเขาต้องใช้เวลา หกสิบห้า เกมก่อนจะยิงได้ถึง ห้าสิบ ประตูขณะที่รุดฟานิสเตอรอยอีกหนึ่งอดีตหัวหอกฝีเท้าคมใช้เวลาผ่านไป หกสิบแปด เกม โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่ทำลายสถิติมากมายแต่ลงเล่น เจ็ดสิบสอง นัดกว่าจะยิงได้ถึง ห้าสิบ ลูกอย่างไรก็ดีสำหรับฮาแลนด์แล้วเขายังลงสนามไม่ถึง ห้าสิบ นัดด้วยซ้ำก็ยิงได้ถึงครึ่งร้อยแล้วในลีกสูงสุดอังกฤษ กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ทำลายสถิติทุกที่ที่เขาไปอยู่เพราะก่อนหน้านี้เขายิงได้ถึง ห้าสิบ ประตูได้เร็วที่สุดในบุนเดสลีกาและยิงแตะ สามสิบ ลูกได้เร็วที่สุดในแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย สาม ความสมดุลแผงมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ถูกสร้างขึ้นมาให้วิ่งและโจมตีในกรอบเขตโทษอย่างรวดเร็ว กวาร์ดิโอลากล่าวก่อนเกม มันเป็นจุดที่คล็อปอยากให้ลูกทีมของเขาเป็น แต่หงแดงก็มุ่งมั่นที่จะครองบอลมากขึ้น และการเปลี่ยนแปลงแผงกองกลางในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา มีแต่จะพัฒนาต่อไปเท่านั้น อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ โดมินิค โซบอสไลและเคอร์ติส โจนส์ได้รับโอกาสออกสตาร์ทร่วมกันในแผงกองกลาง ซึ่งในแง่ของความสมบูรณ์แบบแล้ว มันยังห่างไกลจากกองกลางในอุดมคติของช่วงหลายปีที่ผ่านมา คล็อปรู้ดีว่าทีมของเขาไม่สามารถครองบอลสู้แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ แต่ทั้งสามมีความสามารถในการเอาตัวรอดเมื่อตกอยู่ภายใต้ความกดดัน เพราะงั้นพวกเขามีความสำคัญอย่างมากในเกมนี้ เกมที่เอทิฮัดสเตเดียมแสดงให้เห็นว่าพวกเขาพร้อมรับมือกับความกดดัน รับบอลจากแนวลึกแดนตัวเอง แล้วมองหาโอกาสเพื่อโจมตีอย่างรวดเร็ว ก็ใช่ มันไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอก แต่รวมๆแล้วมันดูลงตัว โดยเฉพาะในรายของแม็กอลิสเตอร์แม้ถูกจับเล่นมิดฟิลด์เบอร์ หก เป็นส่วนใหญ่ตั้งแต่ย้ายมา แต่เกมนี้เขาฝากสถิติที่น่าประทับใจด้วยการดักสกัดบอล สอง ครั้ง เข้าแท็กเกิล สาม ครั้ง และจ่ายบอลแม่นยำถึง เก้าสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากสุดในทีมเลยทีเดียว สี่ เชลมี่โดกูทำผลงานได้น่าประทับใจอีกครั้ง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าแจ็คกรีลิชเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม เขาคือหนึ่งในนักเตะอุดมคติของเหล่าผู้จัดการทีม แต่ปีกเจ้าของค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ต้องดิ้นสร้าง อิมแพค ให้กับแมนซิตี้ และตอนนี้ตำแหน่งของเขาตกเป็นของเชลมี่โดกูเป็นที่เรียบร้อย โดกูสร้างความประทับใจตั้งแต่ย้ายมาจากแรนส์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยจุดเด่นเรื่องความเร็วและทักษะอันแพรวๆ ทำให้เขาเป็นทั้งตัวรุกที่น่าจับตามอง ไม่แปลกเลยที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนจะเอาไม่อยู่ในหลายๆครั้ง จนคล็อปต้องสั่งให้โซโบสไลเข้าไปช่วยเกมรับด้วย ทุกครั้งที่โดกูได้บอลเลี้ยงจากริมเส้น เราต่างมีความหวังว่าดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปี จะสร้างโอกาสให้เพื่อได้แน่ และหลายๆครั้งก็เป็นเช่นนั้น เสียดายที่เกมนี้เขาไม่มีแอสซิสต์ ห้า มานั่งสำรองของเป๊ป กวาร์ดิโอลา มานั่งสำรองเกมรับของแมนซิตี้แข็งแกร่งมากๆ นักเตะระดับจอห์นสโตนและยอสโก กวาร์ดิโอ ซึ่งมีค่าตัวรวมกันมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์ มีชื่อเป็นเพียงตัวสำรอง แต่ในแง่ของตัวรุกที่สามารถแก้เกมได้นั้นไม่มีให้เห็นเลย โดยมีเพียงออสการ์ บ๊อบดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีเท่านั้นที่เป็นแนวรุก และเทียบไม่ได้กับฝั่งของลิเวอร์พูล ซึ่งมีทั้งหลุยส์ ดิอาซ โคดี้ กัคโป และฮาวิเอลเลียต นั่นคือเหตุผลที่กวาร์ดิโอลาเลือกไม่เปลี่ยนนักเตะคนไหนลงไปแก้เกมเลย แน่นอนว่ามันอาจจะเป็นปัญหาสำหรับเรือใบสีฟ้าได้แน่ ถ้าเป็นแบบนี้ไปตลอดทั้งฤดูกาล ผมดีใจที่ได้เห็นเขามาที่นี่และมีความสุข This is Anfield รายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์เปิดเผยว่าเขารู้สึกดีอย่างมากที่เห็นลุยส์ มาเนล ดิอาซ พ่อของหลุยส์ ดิอาซ เดินทางมาที่สนามเอทิฮัดสเตเดียมเพื่อชมเกมลิเวอร์พูลเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งต่อหนึ่ง ในค่ำคืนที่ผ่านมา พวกเขาอยู่ที่นี่ตอนนี้ดังนั้นเขาจะมีเวลาแบ่งปันช่วงเวลาแห่งความสุขอีกมากมายที่จะเกิดขึ้น แน่นอนผมมีความสุขกับทั้งครอบครัวที่พวกเขาอยู่ด้วยกัน และทุกอย่างเรียบร้อยดี สโมสรช่วยเหลือพวกเขาได้มาก มันเจ๋งจริงๆที่ได้เห็นอะไรแบบนี้ ในเกมกับซิตี้บ่อยครั้งเราจะเห็นว่ากล้องมักที่จะตัดภาพไปจับที่พ่อของดิอาซ ไม่ว่าจะเป็นตอนจังหวะที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนยิงประตูตีเสมอได้ ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าพ่อของดิอาซนั้นสะใจและดีใจมากแค่ไหนในจังหวะนี้นะครับ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าคอสตาซิมิคาสให้สัมภาษณ์ว่าผมจะพยายามเติมเต็มทีมลิเวอร์พูลให้มากกว่านี้ เกมกับแมนซิตี้เป็นสนามที่ยากมากแต่เราทุกคนมาเพื่อชัยชนะแต่อย่างที่เห็นเราทำไม่สำเร็จแต่เราได้หนึ่งแต้มแล้วและเราก็จะเดินหน้าต่อไปยังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงตำแหน่งแชมป์แต่เราจะพยายามและเราจะสู้อย่างเต็มที่เพื่อสิ่งสิ่งนั้น ผมรู้ตัวเองดีว่าผมไม่ได้ทำให้ดีในช่วง สองถึงสาม เกมแรกในการกลับมาลงเป็นตัวจริงอีกครั้งผมแค่ต้องการเวลาในการปรับตัวสักเล็กน้อยและตอนนี้สิ่งที่ผมทำได้ก็คือผมจะก้มหน้าทำงานหนักของผมต่อไปเพราะผมต้องการเป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้และความสำเร็จที่เรากำลังจะสร้างมันขึ้นมาด้วยกันอีกครั้ง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ